สวัสดีครับผมแน็กนะครับผมวันนี้เราก็มาดูกับเจ้า Honda CB 500X นะครับ ปี 2016 นะครับ คันนี้จด 2016 ปลายปีเลยนะครับผม คันนี้สวยสะอาดทั้งคันเลยนะครับผม รถมือเดียวนะครับ ชุดบุ๊กชุด เอกสารครบหมดนะครับผม กุญแจ 2 ดอกครบนะครับ คันนี้ไม่มีล้มไม่มีชนไม่มีอุบัติเหตุอะไรเลยนะครับผมมาพร้อมกับปี๊บ ADV Tech นะครับผม แบบกดเร็วนะครับตัวนี้พร้อมเดินทางเลย แล้วก็พร้อมแหลกหลังด้วยนะครับผม ในด้านของแต่งนะครับคันนี้ก็จะมามีเป็น crash bar นะครับ แล้วก็ ชุดไฟสปอตไลท์2ชุดนะครับ ทั้ง 2 ชุดนี้มี delay นะครับผม มี delay อยู่ใต้เบาะด้วยนะครับผม แล้วก็มามีการ์ดแฮนด์นะครับผม ชุดชาร์จไฟนะครับ นี่นะครับผม แล้วก็มีตัวการ์ดหม้อน้ำนะครับ แล้วก็ ขาตั้งคู่นะครับผม ตีนเป็ดนะครับ รถคันนี้วิ่งมาเพียง 12,500 โลนะครับ แท้ๆนะครับคันนี้ ลืมอีกนิดนึงครับผมมีก้านเบรกก้านคลัตช์แต่งด้วยนะครับผม เครื่องเดินนิ่มๆเลยนะครับผม อีกจุดด้วยนะครับ ตัวนี้จะมีเป็นตัวบังโคลนมาให้แล้วนะครับ จะเป็นตัวบังโซ่แต่งนะครับ แบบมีบังโคลนนะครับผม ใครที่กำลังหา 500X สีขาว คันนี้เลยครับผมไม่มีตำหนิเลยนะครับ สนใจก็แวะเข้ามาดูมาชมได้นะครับผม โอเค คลิปนี้ก็สั้นๆครับผม ขอบคุณครับ